สวัสดีครับ ผมสมทวิน นาควงศ์ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 นางัวครับ ประวัติหมู่บ้านนะครับ ประวัติของหมู่ 2 นี่ เป็นคนภูไทนะครับ เป็นคนภูไท ซึ่งย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศลาวนะครับ ย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศลาว ที่เมืองกระบองนะครับ พากันย้ายมาอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนแรก แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็แยกออกมาอยู่ในโซนของบ้านนางัวเนี่ยนะครับ ตำบลนางัว ซึ่งตอนแรกนะครับอยู่ที่หนองพอกนะครับ หนองพอก แล้วก็ทุ่งนาดี เป็นโซนที่ทางบรรพบุรุษนะครับ ได้เข้ามาอยู่ในครั้งแรก แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงนะครับ ก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของบ้านนางัวในปัจจุบันครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 5,012 ไร่นะครับ หรือ 8.02 ตารางกิโลเมตร บ้านนางัวหมู่ 2 นะครับ ห่างจากตัวเมือง ตัวอำเภอนาหว้านี่ไปทางทิศเหนือ 2 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันออก 100 กิโลเมตร ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือของหมู่ 2 นี่ติดกับอำเภอนาหว้าเลยนะครับ ทิศใต้นี่ติดบ้านนาคอยนะครับ ทิศใต้ติดบ้านนาคอย ทิศตะวันออกนะครับ ติดบ้านอุนนา ทิศตะวันตกนะครับ ติดบ้านกุดน้ำใสครับ จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 1,861 คนนะครับ แยกเป็นชาย 914 คน เป็นหญิง 947 คน ผู้สูงอายุซึ่งมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในรวมทั้งสิ้น 269 คน แยกเป็นชาย 113 คน เป็นหญิง 156 คน คนพิการรวมทั้งสิ้น 76 คน เป็นชาย 37 คน เป็นหญิง 39 คน จำนวนครัวเรือนนี่มี 408 ครัวเรือนครับ การประกอบอาชีพก็มีอาชีพเกษตรกรรมนี่ 80% นะครับ ทำสวนแล้วก็รับจ้างทั่วไปครับ จำนวนกลุ่มอาชีพนะครับ มี 3 กลุ่ม ก็มีกลุ่มปุ๋ย แล้วก็กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองนะครับ ของวัดศรีบุญเรือง แล้วก็กลุ่มเลี้ยงโคกระบือ ส่วนกองทุนนะครับ กองทุนที่อยู่ในหมู่บ้านก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับ หนึ่งกลุ่ม แล้วก็กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ ภายในหมู่บ้านอีกหนึ่งกลุ่มครับ การสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ตามบริเวณบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน ซึ่งเป็นการที่จะช่วยนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับ ลดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง เผื่อว่าเราจะไม่ได้ไปซื้อตามตลาดนะครับ เราปลูกเองกินได้นะครับ ของหมู่ 2 นางัวนี่จะกระตุ้นให้พี่น้องนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนี่ปลูกทุกครัวเรือน ไม่ต่ำกว่า 10 ชนิดนะครับ 10 ชนิดขึ้นไป การปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็จะมาถนอมอาหาร มาถนอมอาหาร เอามาแปรรูปนะครับ ที่เหลือกิน ถ้าเป็นผักนะครับ ผักหอม ผักกาดนี่ บ้านผมก็ฮ้องว่าคั้นส้ม เอามาคั้นส้มกิน เอาเพื่อที่จะเก็บไว้กินได้นานขึ้นนะครับ ส่วนการเลี้ยงสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารในครัวเรือน ก็จะมีการเลี้ยงโค กระบือ เป็ด ไก่ หมู ปลา กบ หรือว่าอื่นๆ นะครับ การเลี้ยงสัตว์นี่ ถ้าเป็นการแปรรูปนะครับ อย่างปลาเนี่ยก็นำมาตากแห้งนะครับ เอาไปทำส้ม เอาไปทำปลาร้านะครับ เพื่อที่จะ อันนี้ก็เก็บไว้กินได้นานเหมือนกันนะครับ หน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมนะครับ ในการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ หรือว่ากินได้ วัดประชารัฐสร้างสุข ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ เป็นการส่งเสริมจากหน่วยงานราชการนะครับ หัวหน้าส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นทางพัฒนาการอำเภอ ทางเกษตรอำเภอนะครับ ที่เข้ามา การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนนะครับ ก็จะมีการกำจัดขยะ กำจัดขยะนะครับ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ สร้างขยะ การคัดแยกขยะ อย่างของหมู่ 2 นางัวนะครับ หรือว่าของอำเภอนาหว้านี่ก็เป็นนโยบายของท่านนายอำเภอนาหว้าที่จะให้ล้างถุงพลาสติกนะครับ เข้าไปส่งทุกๆ หมู่บ้านนะครับ ทุกๆ หมู่บ้าน นี่คือการนำขยะนะครับ แล้วก็แต่ละครัวเรือนนะครับ ก็จะมี มีขยะเปียก มีถังขยะเปียกนะครับ มีการฝังถังขยะเปียก โดยการสนับสนุนจาก อปท. ก็คือเทศบาลตำบลนาหว้านะครับ 100% ทุกหลังคาเรือนนะครับ จะมีการฝังถังขยะนะครับ ในการนะครับ เมื่อมันเต็มถังนะครับ ก็จะย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในบริเวณบ้าน ซึ่งทางเทศบาลตำบลนาหว้านี่แนะนำให้ไปฝังไว้ใกล้ๆ โคนต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับ การปฏิบัติศาสนกิจ พิธีความเชื่อที่ทำเป็นประจำนะครับ อย่างหมู่ 2 นี่จะมีวัดอยู่ที่รับผิดชอบอยู่สองวัดนะครับ ก็คือวัดศรีบุญเรืองกับวัดศรีหนาถ พี่น้องที่อยู่ใกล้วัดศรีบุญเรืองก็จะมาลงวัดอยู่ที่วัดศรีบุญเรือง ใกล้ศรีหนาถก็จะไปวัดศรีหนาถนะครับ ประเพณีที่เราทำกันเป็นประจำนะครับ ก็ทุกวันพระนี่ ทุกวันพระไม่ว่าจะเป็น 8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับ ประชาชนพี่น้องของเราจะลงไปร่วมทำบุญเยอะนะครับ ในแต่ละวัดทั้งสองวัดนะครับ ส่วนประเพณีที่เราจัดกันชัดเจนก็คือบุญประจำปีนะครับ บุญประจำปีก็จะเป็นบุญพระเวสสันดรด้วยนะครับ บุญกองข้าวคือบุญประทายข้าวเปลือก บุญกฐินนะครับ อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ สามอย่างนี้จะต้องทำกันทุกปีนะครับ ในช่วงของเทศกาลที่มันมาถึงนะครับ ในแต่ละช่วง แต่ละช่วงของเทศกาลนะครับ กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะมีการร่วมทำจิตอาสานะครับ ทำความสะอาด ตัดต้นไม้นะครับ ตัดต้นไม้ ทำความสะอาด ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะร่วมกับเทศบาลตำบลนาหว้านะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลนาหว้านี่จะทำกิจกรรมนี้ เราทำความดีด้วยหัวใจทุกๆ เดือนนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เดือนละหนึ่งครั้ง นี่คือการร่วมกับของเทศบาล การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ที่ทำกันเป็นประจำก็คือ ส่วนหนึ่งก็ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ หรือว่า รพ.สต. นะครับ อสม. ซึ่งจะมีกิจกรรมปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยาน การวิ่ง การเดินนะครับ บางครั้งก็ไปเต้นแอโรบิกที่ รพ.สต. นะครับ ชุมชนของเรา ก็ ดูจาก การสำรวจจปฐนะครับ แล้วก็กชช2คนะครับ เพื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่า ครัวเรือนไหนตกเกณฑ์นะครับ ในกรณีที่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นะครับ เราก็เอาเข้าในที่ประชุมนะครับ ประชาคม ณที่ทำการกำนันเนี่ยนะครับ ประชาคม แล้วก็ ลงมตินะครับในการที่จะให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการ สร้างบ้านผู้ยากไร้นะครับ สร้างบ้านหรือต่อเติมนะครับ ต่อเติม ซึ่ง ทางเทศบาลนี่ก็จะมีโครงการบ้านเทิดไท้องค์ราชัน ในทุกๆปีนะครับที่ให้ทาง ชุมชนหมู่บ้านชุมชนในเขตเทศบาลนะครับ ทุกหมู่บ้านนี่ เสนอรายชื่อพี่น้องเข้าไปนะครับ ส่วน โถส้วมปันสุขนะครับ ซึ่งเป็น โครงการของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยก็มีผู้บริจาคอยู่3รายนะครับ3รายบริจาคโถส้วมปันสุขเนี่ยนะครับ ก็คือ ท่านพระครูวิมลบุญยวัฒน์นะครับ เจ้าคณะ ตำบลนางัวเขต1นะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนะครับ มอบให้นะครับ1โถนะครับ แล้วก็มีผู้บริจาคที่ครับที่ไม่ประสงค์ออกนามอีก1โถ นะครับ แล้วก็ได้จาก กองทุนหมู่บ้านอีก1โถนะครับเป็น3โถนะครับ ส่วนในระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งนะครับ หมู่2นางัวเนี่ยก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่3กลุ่มก็คือ กลุ่มทอผ้านะครับ กลุ่มทอผ้าวัดศรีบุญเรือง นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นการรวมตัวกัน นะครับของสตรี ในหมู่บ้านชุมชนของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้เข้าร่วมโครงการ นาว่าโมเดลครับโครงการนาว่าโมเดล ซึ่ง ก็มี การทอผ้านะครับในลายพระราชทานนะครับ แล้วก็กลุ่ม ทอผ้านี่จะพ่วงกับ กลุ่มหม่อนไหม กลุ่มหม่อนไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ อยู่ที่ศูนย์หม่อนไหม นะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจรมีโรงเรือนนะครับ ซึ่งทาง พัฒนาชุมชน อำเภอเนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมนะครับ เข้ามาร่วม แล้วก็มี ทางหน่วยราชการต่างๆนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม กลุ่มเลี้ยงโคนะครับ กลุ่มเลี้ยงโค กลุ่มเลี้ยงโคนี่ก็เป็นกลุ่มที่ทางปศุสัตว์อำเภอนาหว้านี่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ โดยนำวัวมาให้ นำโคมาให้นะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับในคอกรวม อันนี้ก็อยู่ที่สวนหม่อนนะครับ อยู่ที่สวนหม่อนนะครับ ส่วนกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ หมู่ 2 ของเรานี่ก็จะมีอยู่ 2 กองทุนนะครับ ก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับ แล้วก็กองทุนฌาปนกิจศพ บ้านนางัวหมู่ 2 นี่ที่ดีที่สุดนะครับ ถือว่าดีที่สุดก็คือในการขอความร่วมมือในแต่ละครั้งที่ว่าจะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะผ่านการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านพูดกับพี่น้องโดยตรงนี่ พี่น้องจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ในทุกๆ อย่างนะครับ นางัวหมู่ 2 นี่เป็นหมู่บ้านที่มีความรักความสามัคคีกันนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งที่อย่างรุนแรงนะครับ ถือว่าพี่น้องของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่อบอุ่นนะครับ เป็นชุมชนที่อบอุ่น มีความสามัคคีดีนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ